ที่คือจะทำทรงนี้ตอนแรก ผมเห็นพวกพี่ๆในกลุ่มก็ทำครับว่า มันดูบางมันดูเพียวมันดูเล็กดีครับผมก็เลยอยากจะมาทำหาอะไร หาของมา แล้วก็ค่อยๆประกอบทีละชิ้น สองชิ้นครับ ตอนที่จะเป็นรูปทรงนี้ มันเป็นถัง RS มาก่อนผมเคยใส่มาแล้ว RS ใส่ขี่มาก็ประมาณปี2ปี
ฮะ ฮะ
แล้วพอดีเห็นช่างโอตีถังทรงนี้ผมก็เลยต้องทักไปหาเขา ว่าจะอยากได้ถังทรงนี้ให้เขาสร้างให้ครับอันนี้ผมคือประกอบเองทุกอย่างคันนี้ทำเองหมด จบแล้วครับตอนนี้จบแล้ว คือไป ทุกทริปแล้วตอนนี้ ผมก็หาอะไหล่มาจาก หลายกลุ่มแทบทุกกลุ่มอะรถคันนี้ครับที่เขาเป็นช่างอะผมเอามากับประมาณ ห้าหกช่างอะ ที่จะเอามารวมกันเพื่ออยู่ในเครื่องนี้ ว่าของเขา ดีไหมของใช้ได้ไหมมันก็ต้องเอามาทดลองก่อน
เป็นพี่สมาชิกในกลุ่ม RX เมืองปทุมอีกท่านหนึ่งครับสวัสดีครับพี่สุภชัยแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมสุภชัยครับพรหมมาครับอยู่ RX เมืองปทุมครับ
ครับผมพี่สุภชัยเล่นตระกูล RX มานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ประมาณ 20 กว่าปีแล้วครับ
ครับผม เรียกว่าตั้งแต่วัยหนุ่มๆเลย
ใช่ครับ
ครับผมตอนนั้นทำไมถึงเลือกเล่นตระกูล RX
เพราะที่บ้านผมมีคันหนึ่งอยู่แล้วครับของพ่อ
ครับผมครับ
ผมก็ขี่มาตั้งแต่ ยุคนั้นเลยครับ
ฮะตอนนั้นเป็นตัวไหนครับเป็นคอร์ดหรือ S หรือ
เป็นเอสครับ
ครับผม
เป็นเอสคันนี้เลยครับ
อ่ะคันนี้เลยนี่คือคันดั้งเดิมที่พ่อใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อนุรักษ์มา
ใช่ครับ
ครับผมหลังจากที่ขี่คันนี้ตอนนั้นสภาพนู้นตอนวัยรุ่น ตัวพี่
สภาพเดิมครับ
เดิมฮะแล้วพี่สุภชัยผ่านตระกูล
ครับ
RX รุ่นไหนมาอีกบ้างไหมครับ
มีคอนคอร์ด20 ปีทองคันหนึ่งครับแล้วก็
ครับ
RS เดิมๆคันหนึ่งครับอยู่ที่บ้านครับ
ฮะ ครับผม อย่างตัว S เดิมกับคอร์ด20 ปีทอง ไอสองคันนั้นพี่สุภชัยได้มายังไงครับ
ได้มาจากการไปทำงานแล้วไปเจออยู่ ซากตามใต้ถุนบ้านเขาครับ
ฮะ
ผมก็ขอซื้อเข้ามาด้วยในราคา 1,500
ฮะ
แต่เป็น มาเป็นกระสอบนะครับ
ครับหมายถึง S หรือ20 ปี
20 ปีทอง
ครับนานเท่าไหร่แล้วครับที่ไปได้เอกสอบนั้นมา
ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
ครับผมโหนั่นมันทองแท้ๆเลยนะครับ 1,500 แต่มาเป็นกระสอบเลยแล้วก็มาไล่ประกอบครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ เอามาปั้นเองครับ
คือ
ปั้นเองก็ประมาณ2 ปีกว่าจะได้คันหนึ่ง
ครับ ฮะแล้วเดี๋ยวขอไปดูไอ้นึกถึงคันนั้นก่อนตัว20 ปีทอง
ครับ
คันนั้นเก็บอะไหล่แท้เดิมยังไงไหมครับหรือว่า
ตอนแรกยัง ไม่แท้ครับ เพราะหามาประกอบให้มันครบก่อน
ฮะ
พอมาเริ่มสัก 2-3 ปีแล้วก็หาอะไหล่แท้มาใส่ครับ
ครับผมอันนั้นก็เก็บเป็นทรงเดิมตาม original เขา
ครับใช่ครับ
S อีกคันหนึ่งก็เป็นเดิม
เดิมครับแต่อันนั้นเดิมคืออยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยสนิมเต็มไปหมดแต่ก็
ครับผม
สภาพเต็มร้อยครับ
องค์ประกอบครบเรียกว่าเดิมแห้ง
ครับ ครับ
ครับผมแต่นี้เอาตัวที่พี่สุภาเอามาโชว์วันนี้ดีกว่า ตัวนี้เป็น
RXS ครับ
RXS นะครับ
ครับ
RXS คือรถประจำตระกูลว่างั้น
ใช่ครับ
คันนี้พี่เริ่มบูรณะมันเมื่อไหร่ครับ
5 ปีที่แล้วครับคันนี้
ครับผม หลังจากที่มันใช้งานในบ้านกันมาจน เรียกว่าเต็มที่มาแล้วนะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นที่จะเริ่มทำคันนี้พี่ตั้งใจว่าจะทำมันทรงไหนฮะ
ก็ทำทรงเล็กเนี่ยครับทรงเตี้ยเลยครับ
ครับ ก็คือรถเดิมเราเก็บมาแล้ว อันนี้จะทำเป็นรถเล็ก
ครับผม
ครับผม คันนี้ก็น่าจะเหลือแค่โครงกับแข้ง
ใช่ครับ
ดูจากคร่าวๆภายนอกแล้ว อะไหล่แต่งทั้งคันเลย
ใช่ครับ
ฮะตัวเครื่องครับเดี๋ยวขอดูรายละเอียดการทำเครื่องก่อนเครื่องตัวนี้เก็บ step ไหนครับพี่
เก็บ สเต็ปแบบซิ่งนิดหน่อยครับ
ฮะ
ชุดเกียร์ก็เดิมแต่ไฟทำ
ฮะ ครับ
ก็ภายในทำนิดหน่อยครับ
ครับผมคลัต
คาร์ดทำครับ
แต่งเป็นใช้ชุดคลัตของ
คาร์ดแต่งมาชุดของ JR ครับ
ฮะ
ใช้ก็ฝาโมโน
ครับผม
คันนี้ก็วิ่งทริปก็ประมาณเป็น10 กว่าทริปแล้วครับ
ครับผมเหนียวแน่นอน
ครับผม
ครับผม ความเร็วปลาย ประมาณ
ก็ 15-16 ได้
ตัวเล็กๆอย่างนี้นะฮะแต่วิ่งกระจายแต่นี้มาถึงในการจัดทรงแล้ว
คงที่ ใช่ครับ
เอาจากจุดเด่นของมันก็เลยถังตัวนี้เขาเรียกถังทรงอะไรครับพี่
สังทรงมะกอครับ
ถังมะละกอครับความจุน้อยลงแต่เป็นทรงที่พวกตระกูล
ครับผม ครับ
RX ส่วนใหญ่นิยม
ใช่ครับ
นะทั้ง S ทั้งคอร์ด
ใช่ครับ
ครับมาถึงช่วงล่างด้านหน้าพี่ใช้โช้คใช้แผงคอของอะไรครับ
แผงคอของเดิมครับเดิมของเอสเลยครับ
ฮะ ครับ
ช่วงหน้าก็ของโนวา
ครับและในการนำโช้คโนวาซึ่งมันมีกระบอกเล็กเนี่ยมาใส่กับแผงคอเดิมต้องทำอะไรยังไง
ก็ต้องกึ่งบูทใส่ครับ
ครับกึงบูทที่แผงคอเพื่อให้กระบอกนั้นมันยัดเข้าไปพอดีครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
พูดถึงโช้คหน้าโนวานี่ก็เป็นตัวยอดนิยมที่พี่ๆเอามาใส่กันเลย
ใช่ครับ
ในรถเล็กนะฮะ
ครับ
ตัวนี้โช้คหน้ามาพร้อมดุมเลยไหมฮะดุม
ใช่ครับครับดุมของโนวา
ฮะ ก็ดุมตระกูลโนวาฮะเป็นรถเล็กนะฮะแล้วด้านหลังเป็น
ใช่ครับ ดุมเดิมครับ
ครับผมสวิงอาร์ม
สวิงอาร์มพิเนียม
ครับ
เกียร์โยงครับ
ไอ้สวิงอาร์มปีเนียมตัวนี้มันเป็นของแต่งในยุคนู้นหรือว่าของทำสมัยใหม่ครับพี่
ของเพิ่งจะสร้างมาไม่กี่ปีนะครับ
ฮะแต่มันทำมาสำหรับตระกูล RX เลย
ใช่ครับทำมาตรงรุ่นเลยครับ
ฮะ ครับผมตัวนี้ราคาแพงไหมครับพูดถึงในตลาดตอนนี้
ก็ไม่แพงนะครับ
ฮะ
ก็จับต้องกันได้แค่
ฮะ
ราคา 2,000 กว่าบาท
ครับผมแล้วตัวนี้ก็มาจับคู่กับโช้คเป็นโช้คแต่งโช้คอะไรครับอันนี้พี่
ใช่ครับ ไม่
เป็นโช้คแต่งในตลาดทั่วไป
เอาโช้คแต่งในตลาดทั่วไปครับ
ครับผม ก็แต่คือมาปรับเซ็ตแล้วก็ใช้งานได้ดี
ใช้งานได้ดีครับ
ครับผม ระบบเบรกหลังก็ยังเป็นดัมเหมือนเดิมนะฮะ
ดำ
กลับมาที่ช่วงหน้าตัวไฟหน้าเป็นของอะไรครับ
โมโนครับ
ไอตัว DT Mono
ครับ DT โมโน
ครับผมยึดกับขาของอะไรครับขาจับเป็นงานสร้าง
ขาเป็นงานสร้างขึ้นมาครับ
ครับผม ตัวแฮนด์นะครับ
แฮนด์ก็งานสร้างทั่วไปครับ
ฮะก็เป็นของแต่งใน
ของแต่งใน
คือก็ผสมผสานเรื่องของแต่ง ร่วมสมัย
ใช่ครับ
ไอตัวไหนที่มันพอดีหยิบจับมาใช้ได้ก็ใช้
ใช่ครับ
ครับอย่างปั๊มบนนี่ก็เป็นของสมัยใหม่
สวัสดีครับ
ครับเป็นปั๊มลอย โลโก้ Brembo
ครับผม
ปรับระดับ
ครับ
มือคลัตช์ด้วย
ครับ
ฮะ ตัว บังแต่หน้า
ของอินโดครับ
เป็น ครับคือมันเป็นของติดรถ RX ที่อินโด
ใช่ใช่ครับ
ครับผมแล้วตัวนี้เราสั่งเข้ามายังไงครับ
เราสั่งมาจากในกลุ่มครับ
ครับ ตัวนี้ก็พี่ๆก็นิยมใส่กันเหมือนกัน
ใช่ครับ
ราคาแพงไหมครับตัวบางแต่ตัวนี้
ก็ ไม่แพงนะครับ600 กว่าบาทเองครับ
ครับ แต่มันก็สร้างความแปลกใหม่ได้ครับผม
ใช่ครับ
ลงมาดูในส่วนของตัวท่อตรงนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรครับพี่
ทรงข้าวหลามครับ
ทรงข้าวหลามคือพวกเรารู้จักกันนะทรงข้าวหลาม
ใช่ใช่ครับ
มันเหมือนเป็นการผสมผสานระหว่างท่อม้วนกับตัวท่อรีด
ใช่ครับ
ครับไอทรงแต่งของรถตัวเล็กตระกูลนี้ก็คือเปลือยกลาง
ใช่ครับ
สิ่งที่ออกไปคือกรองอากาศ
กองอากาศกับกองอุตลุป
ถังออโตลูปแล้วตอนนี้ถังออโตลูปมันไปอยู่ไหนแล้วครับ
หม้ออุตลุป อยู่ทางใต้นี่ครับ
ครับผมเป็น
เป็นถังพรีเนียม
ถังมิเนียมที่สร้างขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ
ขนาดเล็กลงแต่ซ่อนไว้ใต้เบาะ
ครับ ใช่ครับ
ไอเบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะแต่งทรงที่นิยม
ใช่ครับ
ฮะรถเล็กก็ประมาณนี้
ใช่ครับ
ครับ กันสะบัดก็เป็นของร่วมสมัยของยุคนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
ติดตั้งตำแหน่งนี้ใช้งานได้โอเค
ใช่ครับ
ครับผมแอบสังเกตเห็นตัวนี้คือ
สายปรับอุตลุปครับ
ครับตัวนี้มันมีประโยชน์ยังไงครับพี่
ก็เวลาเราซัดแล้วเราก็เปิดครับ
ฮะ
เปิดอุตลุป
คือเร่งให้ auto lube มันมากขึ้น
มาช่วยครับมาช่วยครับ
ฮะครับผมคือประกับเราเนี่ยมันประกับทดรอบอยู่แล้วแต่เดี๋ยวถ้าเกิดเราแช่ยาวๆ
ใช่ครับ
auto lube อาจจะไม่พอใช้ตัวนี้
ใช่ครับเราก็เปิดช่วยครับ
ครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วย save เวลาเราซัดยาวๆได้
ใช่ครับ
ครับผมโดยรวมแล้วคันนี้พี่ใช้งบประมาณในการทำไปเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่มากครับ 40,000 กว่า
ฮะ ก็ไม่แพงไม่จะสูงเกินไป
ใช่ครับ
นะฮะแล้วความยากง่ายของการทำทรงตัวเล็ก ในมุมมองของพี่คิดว่ามันอยู่ตรงไหนฮะ
ว่าถังนะ
ฮะ
เพราะถัง มันเป็นงานสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลย
ครับ
เราต้องสั่งในกลุ่ม
ฮะ
ให้เขาตีทรงนี้
ครับ
ถังสั่งกับพี่โอครับ
ฮะ
พี่โอกลุ่มชมทุ่งครับ
อ๋อ
รถคันนี้ทำสีมาจากช่างโอกลุ่ม
ครับผม
ชมทุ่ง
ก็ถือว่า เป็นตัวเล็กที่ลงตัว
ครับผม
นะฮะในสไตล์ซิ่งซิ่ง
ครับ
ซิ่งซิ่งแบบร่วมสมัยตรงยุคด้วย
ใช่ครับ
เข้าท่าพี่มีอะไรแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะจัดทรงตัวเล็กในตระกูล RX ว่าควรจะต้องทำอะไรเตรียมอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ขั้นแรกเราต้องหาอะไร จากในกลุ่มมาให้ครบครับ
ฮะ
แล้วก็ค่อยๆประกอบ ไปทีละชิ้นสองชิ้นครับเพราะเราไม่รีบ
ครับ
ทำก็ประมาณเป็นปี2 ปีกว่าจะได้มาคันหนึ่งครับ
ครับผมคือมีพี่ๆหลายท่านแนะนำแล้วว่าในกรณีที่จะขึ้นรถเนี่ยอย่ารีบรวบรวมอะไรให้ครบก่อนเพราะถ้ารีบอาจจะเจ็บ
ใช่ครับ ใช่ครับเจ็บเจ็บเจ็บแต่ไม่จบ
คือ คืออยากใส่อะไรชิ้นไหนเลือกหามาให้ได้ก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นแนวทางการแต่ง RXS ตัวเล็กนะครับของพี่ชายนะครับวันนี้ขอบคุณพี่มากครับที่แวะมาให้ข้อมูลกับพวกเราขอบคุณครับ
ใช่ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ